น้องเอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมมาฟังที
รีบเลยนะครับรีบเล่ยนะครับไปให้พ้นเรือตัดสินเลยนะครับ
ครับ ทางสายมาครับมาดูกันว่าในเนื้อพรพระใหญ่พรพระใหญ่จากสิงห์บุรีจากพรพระใหญ่จากนาธิการามครับมาทางสายน้ำซ้ายฝีพายดีจากสิงห์บุรีมาพบกับพรราชสภาไข่ทองไข่ทองสายน้ำขวาจากสวนศรีเอาแล้วว่าเปิดออกมาว่าหัวเรือยังเสมอ
รีบไปให้พ้นเรือตัดสินเลยนะครับ
หัวเรือยังเสมอ หัวเรือยังเสมอในเมื่อขณะนี้เบอร์สามสิบใบพายสี่สิบใบพายเริ่มจะลงพายสถานการณ์แบบนี้มันไม่แน่นอนแล้วเว้
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพในเมื่อตอนนี้พรณภัสราไข่ทองเปิดไปผายชิงหนีแล้วเว้ยชิงหนีแล้วเว้ยในเมื่อตอนนี้ในเมื่อตอนนี้พรพระใหญ่พรพระใหญ่ฝีผายพรพระแก้วแล้วว่าเปิดไปผายนายถ่ายลูกขึ้นเปิดแล้วเว้ยนายถ่ายลูกขึ้นเปิดแล้วเว้ยสถานการณ์อย่างนี้ไข่ทองสบายสบายแล้วพี่น้องเอ้ยไข่ทองสบายสบายในเมื่อที่สามผ่านทุนที่สามสถานการณ์ยังเหมือนเดิ
ย
เอาแล้วครับไม่สนใจแล้วสำหรับไข่ทองพรณภัสราไข่ทองสายน้ำทางด้านขวาไม่ใส่ใจแล้วจะเป็นพรพระใหญ่หรือจะเป็นพรพระเล็กจะเป็นพรพระใหญ่หรือจะเป็นพรพระเล็กขอพายให้สุดใจขาดดิ้นไปเลยขอพายให้สุดใจขาดดิ้นไปเลยนี่คือเด็กหลังสวนนี่คือเด็กหลังสวนล้วนๆลองดูสิว่าลองดูสิว่าถ้าซ้อมกันจริงจังถ้าซ้อมกันจริงจังจะสู้เรือต่างถิ่นต่างแดนได้หรือไม่ติดตามดูกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพมันต้องมีอะไรดีๆเหมือนกันจึงกล้าสู้เอาเลย
ม
เอาละเว้ยท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับไข่ทองไข่ทองพรนสบาหลังสวนแล้วจะมาได้พายเริ่มที่จะมาได้พายนำแล้วเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายว่ายังไงพี่พายต่างถิ่นต่างแดนพี่พายต่างถิ่นต่างแดนจะมีโอกาสทำไมหลังสวนพี่น้องเอ้ยเชียร์เรือหลังสวนเร็วเชียร์เรือหลังสวนหลังสวนขวาหลังสวนขวาว่ายังไงได้วันที่พายคนใครจะเหนียวใครจะเอิญใครจะเล่นใครจะไปเร็วเอ้ย
เว้ย
รอผลคณะกรรมการคว้า ธงมา ตีไปสายน้ำขวา ให้กับเรือพรณภัสราไข่ทองจากสวนศรีวิทยาครับ
The winner is พรณภัสราไข่ทอง from สวนศรีวิทยา School on the right. Thank you.